สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบวย <laughs> บวยเองฮะฮ่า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  วันนี้อยู่กับบวยเองครับวันนี้จะมาสอน การชนะด่าน Only Up blox ครับอย่างแรกเราก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ครับ ผมจะสอนแบบไม่นี่เลยนะครับผ่านแบบว่าที่เอาว่าคิดว่าชัวร์ที่สุด ที่คิดว่าชัวร์ที่สุดนะครับ อย่างแรกเราก็ขึ้นมาบนนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นมาบนนี้ครับวิธีการผ่านง่ายๆโดยเวลาในไม่กี่นาที พอเราโดดมาตรงนี้ครับแล้วเราก็ผ่านไม้ เนี่ยครับเดินตามผมเลยเดินตามผมได้เลย เดินตามผมได้เลย นี่นะครับ กดตามผมได้เลยนะครับ ส่วนนี้ง่ายมากในการผ่านด่านนี้ นี่ครับ เราก็วิ่งชิวๆไปก่อนครับ ชิวๆนะชิวๆชิวๆครับ เมื่อเราวิ่งชิวๆเราก็ขึ้นมาบนรถไฟครับขึ้นมาบนรถไฟ เมื่อขึ้นมาบนรถไฟเนี่ยคนอื่นเขาจะเดินไปตามรางนะครับแต่ว่า ผมจะสอนแบบทางลัดที่ไวที่สุดนี่คือการโดดขึ้นเตียงครับ แล้วมาอย่างนี้ปกติเลยครับ ถ้าคนดูเข้าใจคือมันจะผ่านง่ายมาก ผ่านง่ายมากครับถ้าคนดูเข้าใจ นี่ครับเราผ่านมาอย่างนี้แล้วเราก็กระโดด คือกระโดดอย่างเงี้ยเราก็กะดีๆครับกระโดดขึ้นเตียง อย่าวิ่งไวสุดนะครับอย่าวิ่งไวสุดนะมันจะเลยเตียง กระโดดข้ามหิน เอา แป๊บนึงแป๊บนึง มาอย่างงี้นะครับตะกี้พลาดนิดนึงอะไม่เป็นไรอะ ปกติไม่ควรพลาดอะเอ้ยแล้วใครเนี่ย วิธีผ่านง่ายก็กระโดดขึ้นเตียงอะ กระโดดขึ้นเตียงอะ แล้วก็กระโดดขึ้นเตียงอะพอขึ้นมาอย่างงี้ก็วิ่งต่ออะ แล้วก็กระโดดขึ้นเตียงอีกอันหนึ่งอะ เอออย่างเงี้ยเราก็กระโดดมาอย่างงี้เลย กระโดดมาอย่างงี้เลยนะครับ กระโดดมาตามอย่างงี้เลยนะฮะ แล้วก็มาอย่างงี้ครับ ขึ้นเตียงครับ ข้ามไม้ครับแล้วก็ข้าม เขาเรียกอะไรอะสีส้มๆไม่รู้ นี่ครับกระโดดมาเรื่อยๆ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 ครับ นี่ครับ อ๋อ บางทีมันก็ไม่ดีครับ คีย์บอร์ด มางี้เราก็กระโดดมางี้เลยครับ นี่กระโดดข้ามเตียงครับ ขึ้นมาเราก็ต้องกดวิ่งนะ คือตรงนี้คือเรากดวิ่งแบบตายชิวๆเลย ตายชิวๆอะ ปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้เราก็ต้องวิ่งอะ วิ่งเราก็กะดีๆครับ กะดีๆเสร็จ กระโดดมาตรงนี้นะฮะ วิธีง่ายๆคือไม่ต้องกระโดดแล้วเดิน เดินไปเลยฮะ ตรงนี้ก็กระโดดนิดนึงฮะ ส่วนตรงนี้ผมจะใช้สูตรเนี่ยกระโดด เดินกระโดด เดินกระโดดวิ่งนะครับ เรามาสอนวิธีการผ่าน สำหรับคนที่ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่า มันกระโดดยังไง คือสำหรับผมเนี่ยมันง่ายฮะระวัง เมื่อเราขึ้นไปแล้วเราก็ง่าย ตรงนี้ก็กะดีๆครับ คือไม่ต้องอะไรมากเลยครับ กะดีๆ กะดีๆก็พอ ตรงนี้ห้ามวิ่งนะฮะ ตรงนี้ห้ามวิ่งนะฮะ ให้กดแบบ W ธรรมดา กด W ธรรมดาอย่างเดียวครับ ตรงนี้ พอมาอย่างนี้เราก็เข้ามาในเรือ ต่อมาเนี่ย ก็ขึ้นมาบนเรือครับ แล้วก็ บนถังคอนเทนเนอร์ครับ และสีขาวๆตัวสีขาวเนี่ย ตามนี้เลยนะ ตรงนี้ก็ต้องกะดีๆเด้อ ตรงนี้ห้าม แบบว่าถ้าเป็นตามความรู้สึกผมก็คือ อย่าวิ่งกระโดดขึ้นอะกดกระโดดธรรมดาก็ได้ เนี่ย มาครับ กระโดดขึ้นเรื่อยๆฮะ กระโดดขึ้นเรื่อยๆฮะ มาอย่างนี้ แล้วเราก็กระโดด กระโดดขึ้นบนรถไฟครับ อันนี้เราวิ่งเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็กระโดด ตรงนี้แนะนำให้เป็นแบบว่า ถ้าอยู่ท่าอย่างเงี้ย ห้ามกระโดดนะ มันดีดนะอยู่ท่างั้นอะ ดีดเด้อ เนี่ยเราก็เดินธรรมดาเลย ครับ เดินธรรมดาเราก็เดินขอบ ไม่ต้องไปเดินไปเก็บเหรียญอะไรทั้งนั้น นะครับ มาตรงนี้เราก็กระโดดปกติฮะ ตรงนี้กะดีๆครับ คนชอบร่วง มาครับ มาอย่างนี้ครับ อันนี้แค่กดเดินปกติฮะ ไอตอนโดดตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย กดเดินปกติฮะ นี่ครับ เราก็ต้องกดวิ่งด้วยนะครับ พอขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็โดดปกติฮะ กะดีๆฮะ เราอย่าคิดว่าเราโดดก่อนฮะ ตรงนี้มาขึ้นมาตรงนี้ก็ นี่ฮะ อันนี้เดินปกติเนี่ย เดินปกติมันจะชัวร์กว่า ตัวนี้ก็กระโดดปกติแล้ว พอมาตรงนี้นะครับ มันไม่มี save นะคนดู สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมันไม่มี save เด้อ พอมาตรงนี้เราก็กระโดดขึ้นไอติม กะดีๆฮะ กะดีๆพอฮะ ตรงนี้ให้กะแบบว่าอยู่ประมาณ กะเท่าประมาณที่ผมกะเลย อันเนี้ยปล่อย ใช่ครับ แล้วตรงนี้ก็แนะนำว่าเดินตรงๆพอ เดินตรงๆพอ นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าไม่ชัวร์ถ้ากลัวร่วงนะครับ ก็ให้เราปรับมุมกล้องเป็น มุมกล้องบุคคลที่1ครับ อันนี้ครับ พอมายืนตรงนี้ก็ปรับมุมกล้องมันในปกติ ครับ มาอย่างนี้ก็วิ่งกระโดดขึ้นมาบนจอเลย พอขึ้นมาบนจอนะครับ ก็กระโดด อันเนี้ยอยู่ขอบนะ อย่าอยู่ตรงกลางนะ พอมาอย่างนี้เราก็กระโดดขึ้นเตียงครับ แต่อย่าเพิ่งวิ่งนะ พอให้เลยดวงจันทร์ก่อนค่อยวิ่ง ตรงนี้ให้ปรับเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ มันจะทำให้ดูง่ายกว่า ตรงนี้ก็ โดดปกติเลย เนี่ยเดินโดดปกติเลย คือถ้าใครอยากผ่านแบบชิวๆแบบว่าไม่ทำเวลาก็ ลองเหมือนผมได้ครับ ตรงนี้ก็โดดบนตรงโมนาลิซาครับ คือตรงเนี้ยไม่ต้องวิ่งอะไรมากครับ เดินกระโดด แล้วก็วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดครับ เก็บเหรียญเลย ตรงนี้มาโดดมาตรงหลังคาได้ครับ มันง่าย นี่ครับ นี่ครับ เราก็ขึ้นมาตรงมังกร คือผมใช้สูตรมังกรดีกว่าครับ มันช้าแต่ว่ามันชัวร์ นี่ครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ เราพยายามอยู่กลางของมังกรไว้ นะครับ อยู่กลางของมังกรไว้นะคุณดู พออยู่กลางมังกรก็โดดลงมาครับ เนี่ยครับ คือจริงๆมันมีทางลัดเยอะนะครับ คือถ้าเปิดเสียงเป็นเพลงเสียงเพลงในเกมเนี่ย มันก็จะมีเสียงคนพูดอะไรไม่รู้ครับ เรื่อยเปื่อย ช่วงนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเท่าที่เราจะเลยได้ คือถ้าเป็นคนที่อยากลัดขึ้นไวๆแต่ว่าต้องใช้ความเร็วก็ ต้องมาตรงนี้นะครับ โดดมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้น เตียงขึ้นอะไรไป แต่ว่าผม ชอบความชัวร์ เราก็จะวิ่งไปข้างหน้าครับแล้ววิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลย พอมาตรงนี้นะครับเราก็ จะทำอย่างนี้นะครับ กะดีๆครับ แล้วเราก็วิ่งขอบเลย ขอบเลย กระโดดครับ แล้วก็วิ่งขอบเหมือนเดิมอะ คือตรงเนี้ยผมจะแนะนำว่า เดินโดดดีกว่า อย่าเดินโดดดีกว่า อย่าวิ่งฮะ คำเดียวเลยฮะ อย่าวิ่ง ตรงนี้ก็เหมือนกันฮะ เดินโดด คือหลายคนชอบวิ่งโดดนะ แล้วมันจะมาพลาดตรงเนี้ย เนี่ยเดินโดดดีกว่า ตรงนี้คือกระโดดปุ๊บหันเลย หันแล้ววิ่งเลย หันแล้ววิ่งเลย เชื่อผม มาตรงนี้พอมาตรงนี้ก็ง่ายอะ ง่าย ง่ายกว่าเดิม ง่ายกว่าข้างล่างเยอะครับ มาอย่างเงี้ยกระโดดขึ้นตรงนี้ครับ กระโดดขึ้นมาอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ พอมาอย่างนี้เราก็โดดข้ามมีดอะ ข้ามมีดเสร็จเราก็ข้ามอันนี้มานะครับ แล้วก็กระโดดไปเลย ตรงนี้ก็นี่ครับ ตรงนี้ก็กระโดดขึ้นอันนี้มาครับ แล้วก็กระโดด ปกติแล้วกระโดดปกติเลยตรงนี้ บอกเลยว่าผ่านง่ายมาก ถ้าคนดูเข้าใจที่ผมอธิบาย <coughs> แล้วก็กระโดดปกติอะ กะแม่นๆพอตรงนี้ ถ้าไม่พลาดก็ง่ายๆ ตรงนี้เดินเอาก็ได้ เนี่ยเราก็วิ่ง เนี่ยครับ พอเรามาตรงนี้ครับ เราก็วิ่งไปที่ประตู คือหลังจากนี้สำหรับผมก็คือมันง่ายละ คือคุณจะผ่านแบบ ง่ายๆภายในเวลาไม่กี่นาที นะครับ พอเรามาตรงนี้นะคนดูเราก็วิ่ง มาเก็บเหรียญนะครับ ขึ้นบันไดมา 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 แล้วกระโดดข้ามนี่มา กระโดดข้ามนี่มาครับ เฮ้ย กระโดดข้ามไม้มา ขึ้นบันไดมาครับ เราขึ้นบันไดมาเสร็จนะครับ เราก็กระโดดมาตรงนี้เลยนะครับ มาตรงนี้เลย เฮ้ย เอ้ย โทษทีครับ โทษทีครับ เอาใหม่ แป๊บนึง หัวมันติด หัวมันติดนะ ไม่ได้ตั้งใจ นะครับ ประมาณนี้เราก็ขึ้นไม้มา มาตรงนี้เสร็จก็ ขึ้นมาตรงเสมอครับแล้วก็โดดขึ้นจานอะขึ้นจานแล้วก็ขึ้นถาดอันนี้เลย แล้วก็มาตรงลูกโลก ที่เป็นลูกทดลองครับขึ้นกระดาษ ตรงนี้ก็วิ่งกระโดดหน่อยนึงครับ วิ่งกระโดดหน่อยนึงครับ นี่ครับ พอมาตรงนี้แต่ขึ้นกระดาษมาตรงนี้ นี่ครับการธรรมดาครับเดินโดด เดินโดดจบสุดนะ นี่ครับ แล้วก็ ไปที่เรียบร้อยครับชนะครับ ก็ ใครที่ชอบอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาให้ผมอยากให้ผมสอน ทำคลิปผ่านด่านไหนคอมเมนต์ได้ครับหรืออยากให้เล่นด่านไหน คอมเมนต์ได้ครับ เนี่ยครับพอเราชนะเราก็จะมาคุยกับ ไอ้ นักบินอวกาศอะ เก๋ <laughs> เมื่อเราชนะเสร็จมันก็จะนับเป็น1 win อะ1 win คือเราลงไปข้างล่างแล้วใหม่ แค่นี้ครับเป็นการจบเรียบร้อยอะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ เกม Only Up blox ครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ เอ้ย นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับ ติดท็อปเฉย งงมาก